ครับ เอาส่วนเรื่องนี้ใกล้ตัวไม่รู้ใครเคยทำแบบนี้ด้วยหรือเปล่า จากเพจ เฟซบุ๊ก ของหมอแล็บแพนด้า เอากาวตราช้างมาลอกสิวเสี้ยน ยอมรับมาซะดีๆ ใครเคยทำแบบนี้บ้าง อันตรายมากครับคุณผู้ชมครับเนี่ยฮะแล้วก็ภาพประกอบแบบนี้เลย คือเอากาวตาช้างเลย แล้วก็นี่ใส่กระดาษเสร็จเอามาทำเหมือนกับที่ลอกสิวเสี้ยนของ จมูกทั่วไป
อืม
แล้วก็ดึงออกมา มันเหมือนจะใช้ได้ แต่หมอแล็บแพนด้าบอกอันตรายมาก มันจะมีสารที่เรียกว่าฟอร์มาลดีไฮด์กับอัลคิไซยาโนอะคริเลต ซึ่งมันจะเกิดพิษต่อเนื้อเยื่อรวมถึงพิษต่อระบบทางเดินหายใจ ทีนี้เพื่อความชัดเจนนะฮะคุณผู้ชม เราถามไปที่คุณหมอชินมนัสเลขวัฒน์ผู้ช่วยผู้อำนวยการด้านพัฒนางานวิจัยสถาบันโรคผิวหนังกรมการแพทย์ อันตรายห้ามทำนะฮะ ผิวหนังชั้นไขมันส่วนเกินบนใบหน้ามันจะลอกออกแล้วมันจะแสบมันจะคัน มันจะส่งผลกระทบ วิธีที่ดีที่สุดคือทายารักษาสิวเสี้ยน หรือทายาตามอาการครับ
ค่ะ ไม่แนะนำเลยค่ะที่จะใช้กาวตาช้างมาลอกสิวเสี้ยนนะคะ เพราะว่าผลเสียก็คือทำให้ผิวหนังเนี่ยอาจจะลอกมากเกินไป หรือเกิดแผล หรือบางคนถ้าแพ้ก็จะเกิดผลข้างเคียงเป็นผื่น เอ่อ สารไซยาโนอะคริเลตจะเป็นเหมือนลักษณะกาว ซึ่งก็จะทำให้ เอ่อ เขาเรียกว่า พื้นผิวมีการติดกันนะคะ สมมติว่าถ้ามีการดึงแยกกันเนี่ย ก็จะทำให้ผิวหนังคือหรือพื้นผิวอะที่บริเวณด้านบนเนี่ยมันมีการหลุดออก อย่างกรณีถ้าเป็นสิวเสี้ยนมันก็จะไม่ใช่เป็นกรณีที่ส่วนเกินเนี่ยลอกลอกออกอย่างเดียว แต่มันหมายความว่าผิวของเราเนี่ยลอกออกไปด้วย
อันตรายนะครับ เห็นหมอแล็บแพนด้าบอกเอาไปใช้พวกไข่ขาวพวกแผ่นลอกสิวเสี้ยนดีกว่าลงทุนหน่อย
อืม เนาะ
เออ อันตรายมันไม่ถูกไม่ถูกต้อง